สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่าน สวัสดีพี่น้องชาวไทย ทุกๆคนนะครับ ที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกๆประเทศเลยนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวลาวนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวกัมพูชาด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 13 มีนาคม 2567 ณ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้นี่ทางร้านแสนเจริญแทรกเตอร์ มาอัปเดตรีวิวกันหน่อยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สาขาหนึ่งนะครับ อยู่ที่อู่สาขาแรกเลยนะครับ วันนี้นี่มีรถแทรกเตอร์คูโบต้า L4708 SP นะครับ เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ผมก็เลยจะมาเล่าสู่พี่น้องฟังว่าสภาพเขาเป็นแบบไหนนะครับ ก็ช่วงนี้จะมี 47 เข้ามาเยอะหน่อยนะครับ ตอนนี้ 47 เป็นรุ่นที่เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ พี่น้องที่ท่านไหนจะเล่นรถแทรกเตอร์นี่เล่น 47 แรงพี่น้องไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เป็นรุ่นที่ระบบเฟืองนะครับ ระบบไฮดรอลิก ทุกสัดส่วนนะครับ balance กันที่สุดนะครับ สมบูรณ์ที่สุดของคูโบต้านะครับ 47 แรงนี่อึดทน แข็งแรง แข็งแกร่งนะครับ รถแต่ละรุ่นของคูโบต้าออกมามันจะไม่เหมือนกันนะครับ การทำงานระบบต่างๆ ระบบเฟือง ระบบขับเคลื่อนนี่ การทดรอบนี่มันจะต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ดีที่สุดจะเป็น 47 แรงนะครับ ก็วันนี้นะครับ ทางร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นี่ มี L4708 นะครับ ที่เข้ามาก็จะเป็นคันนี้นะครับ อันนี้คือรถเดิมๆนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ รถเดิมๆคือทางร้านยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เอามาให้พี่น้องดูนะครับ สีสันนะครับ สีสันนี่ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ สภาพยางหน้าอยู่ประมาณ 70% นะครับ ยางหลังอยู่ประมาณ 40% นะครับ ยางหลัง ด้านหลังนี่ซีลฝั่งนี้นะครับ ซีลฝั่งนี้นะครับ เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับ เปลี่ยนซีลไปก่อนแล้ว แล้วก็ซีล PTO นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ ส่วนคาบนี้ เดี๋ยวมาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ไม่รั่วนะครับ ฝั่งนี้ไม่รั่วนะครับ แต่ที่รั่วคือผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ด้านหน้านี่มีรั่วอยู่นะครับเพลาตั้งสองข้าง ถ้าไปได้ เพลาตั้งทั้งสองข้างนี่ มีรั่วอยู่ใบดันนะครับใบดันนี่ ก็ยังเหลือเยอะ เหลือเยอะอยู่นะครับ สภาพนะครับ สภาพรอย mark นี่ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับยังไม่เคยเปิดนะครับยังไม่เคยเปิดนะครับพี่น้อง ตำแหน่ง mark นะครับตำแหน่ง mark ยังไม่เคยเปิด ท่อนหลังก็ไม่เคยเปิดนะครับ ท่อนหลังไม่เคยเปิดเหมือนกันเอาด้วยกัน นะครับ ราคาขายนะครับ ทางร้านนี่ ขายอยู่ที่ 348,000 บาท 348,000 บาทนะครับพี่น้อง ท่านไหนสนใจ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับเป็นรถปี57นะครับ มาพร้อม ผานพวนนะครับมาพร้อมผานพวนผานพวนของเขาจะมีคาดด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ทีมงานกำลังถอยรถ เข้าไปด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิว ให้ดูนะครับเดี๋ยวถอยรถเสร็จเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูคันนี้นี่เก็บงานเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือเป็นของ FC 101นะครับก็เก็บงานเสร็จจะส่งในวันศุกร์นี้นะครับไปถึงลูกค้าวันศุกร์นี้นะครับ อันนี้ อุปกรณ์4ชิ้นนะครับอุปกรณ์4ชิ้นราคาไม่แพงนะครับอุปกรณ์4ชิ้นมีใบดันมีผานพวนมีโรตารี่แล้วก็มีเครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าเนี่ยเป็นของใหม่ ราคาจบกันอยู่ประมาณ38 39ประมาณนี้เลยครับ รถทุกคันเราเน้นเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ รถแต่ละคันนะครับทางร้านจะเก็บ ให้ออกมาประมาณนี้นะครับ คันที่ขายตามสภาพก็มีนะครับคันที่ขายตามสภาพก็มีนะครับอย่างคัน47คันนู้นนี่นะครับคันแรกนะครับทางร้านขายตามสภาพขายอยู่288,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ288,000 บาทแต่ว่าไม่มีผานนะครับมีแต่ใบดันนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองดูคัน47นี้หน่อยนะครับ SP นะครับส่วนคัน45นี่ติดจองอยู่นะครับลูกค้ายังไม่ได้มารับรถเลยนะครับ เรามาดูควันขาวหรือเปล่านะครับ ควันดำดีนะครับ นะครับพี่น้องที่ อยากจะได้รถแทรกเตอร์นะครับแนะนำเลยนะครับ ให้เล่น47แรงนะครับราคาไม่แพงนะครับทางร้านขายไม่แพงนะครับ มาชมก่อนได้นะครับมาชมก่อนได้ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับราคาไม่แพงราคาพี่น้องจับต้องได้พี่น้องเอาไปใช้งานได้นะครับราคานี้นะครับ 348,000 บาทนะครับคันนี้อุปกรณ์ใบดันผานพวนนะครับถ้าเกิดพี่น้องอยากได้โรตารี่เพิ่มจะได้เพิ่มตังค์อยู่นะครับก็เรามาคุยกันนะครับว่าราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับพร้อมปรับสภาพนะครับพร้อมปรับสภาพนะครับปรับสภาพให้สวยสวยนะครับเอาไปจอดที่บ้านรับรองสวยแน่นอนนะครับไม่อายใครนะครับ ระบบโฟนะครับระบบโฟนี่ เดี๋ยวเราจะ ลองโฟให้ดูนะครับ อันนี้คือเข้าโฟครับ พี่น้องสังเกตดู ล้อหน้าเขาจะหมุนไปพร้อมกันกับล้อหลังนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะล้างแล้วนะครับ ตอนนี้คือพี่น้อง เห็นก่อนล้างแล้วเนาะนะครับเครื่องนี่เครื่องดีนะครับเครื่องดี เดี๋ยวดูเครื่องก่อนก็ได้ เรามาดูเครื่องมีไอหรือเปล่านะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ มาดูระบบน้ำกันหน่อยนะครับ นี่น้ำอะไรวะ มีน้ำมาเติมก่อนมีน้ำเลย เห็นอยู่ไม่เห็น เอาเลย เอาน้ำมาเลย ดีไม่เห็น เอาเร่ง เร่งแห้งเลย เครื่องดีนะครับน้ำไม่ดันนะครับ ควันไม่ขาวนะครับ 348,000 บาทนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย 080-7375199 095-7231220 นะครับที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์สาขา2นะครับ ก็ต่อไปก็จะเอาคัน 45 DI นะครับ 45 DI นี้คันนี้นะครับทางร้านนี่ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาไปจอดโชว์อยู่ที่สาขา2นะครับจะไปจอดโชว์ที่สาขา2นะครับพี่น้อง จะมาชม 45 DI นะครับก็แวะชมได้ที่สาขา2นะครับ ที่สาขา2เลยอยู่ในตัวอำเภอนะครับพี่น้องก็ ไปชมที่นู่นเลยไม่ต้องเข้ามาที่อู่นะครับมาถึงแค่อำเภอหนองหงส์นะครับ ส่วนคันนี้นะครับครึ่งท่อนคันนี้นี่เป็น36นะครับตอนนี้ทางร้านกำลังเก็บงานฟิตเครื่องใหม่ฟิตเครื่องใหม่เสร็จแล้วก็จะส่งให้กับ FC ชัยภูมินะครับ โรตารี่นะครับโรตารี่ตัวนี้192นี่ จะไป พร้อมกับ 47 SP ไปร้อยเอ็ดนะครับอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับโรตารี่ 182F 182F คันนี้นี่ นะครับก็พี่น้องท่านไหนที่ซื้อรถ อยากได้โรตารี่ด้วยนะครับ ทางร้านก็จะบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะครับตอนนี้ทางช่างกำลัง ทำฝาหลังให้นะครับกำลังเก็บงานฝาหลังให้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับพี่น้องก็จะประมาณนี้ พี่น้องท่านไหนที่ สนใจก็ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราจะเอารถไปลงที่สาขา2กันนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะขน L4508 DI Special คันนี้นะครับ ไปจอดที่ สาขา2นะครับอยู่ในตัวอำเภอนะครับพี่น้องก็ อยากทดลองขับคันนี้ก็ไปทดลองขับได้ นะครับในตัวอำเภอนะครับเครื่องดีเกดีเหมือนกันนะครับคันนี้เงียบ วิ่งนี่ไม่ได้ยินเสียงหอนนะครับ หอนก็หอนอยู่นะครับพูดถึงว่ามันหอนเนี่ยครับ45นะครับแต่ว่ามันหอนปกตินะครับมันไม่ได้หอนผิดปกติ หอนปกติของ45ก็คือ นิดๆหน่อยๆนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่หอนเลยมันคงไม่ใช่นะครับก็มีหอนอยู่นะครับ แต่ว่าปกติแล้ว45มันจะหอนแรงแทบทุกคันนะครับแต่คันนี้ ผ่อนน้อยมากนะครับ มาทดลองขับได้นะครับ พี่น้องท่านไหนที่จัดไฟแนนซ์นี่ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้น่าจะจัดได้เยอะนะครับ น่าจะได้เยอะนะครับ ถ้าเกิดเป็น DT เป็นคัน DT ทั่วไปมันจะจัดได้180,000แต่ถ้าเกิดตัวนี้เนี่ยมันเป็น DI Special ด้วย มันน่าจะอยู่ประมาณ 200,000 up นะครับ ผมกล่าวไว้นะครับน่าอยู่ 200,000 up พี่น้องก็จะได้ดาวน์อยู่ ดาวน์อาจจะน้อยหน่อยนะครับ อาจมันจะไม่ได้ดาวน์เยอะนะครับ ก็พี่น้องจะจัดไฟแนนซ์ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ พี่น้องจะซื้อผ่านธกสก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาก่อนได้นะครับ ทางร้านมีคำตอบให้ทุกคันทุกกรณี พี่น้องมีรถไม่ได้ใช้งานเอามาตีเทิร์นก็ได้นะครับ มีรถกระบะมีรถไถรุ่นเล็กนะครับ เอามาตีเทิร์นได้นะครับ ทางร้านยินดี ให้คำปรึกษานะครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปดูกันที่สาขา2นะครับ ว่าที่สาขา2นั้นมีคันไหนมั่งนะครับ แล้วมีอะไรอะไรมั่ง พี่น้องหาอะไรตัวไหนไม่มีนะครับ มาดูกันที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์ครับ มีเราขายออนไลน์ด้วยนะครับ ขายออนไลน์ด้วย เดี๋ยวฝากพี่น้องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปที่สาขา2กันเลยนะครับ รถมาถึงแล้วนะครับ ก็พี่น้องจะ แวะมาทดลองขับก็มาที่ สาขา2นะครับ อยู่ในตัวอำเภอ นะครับ ส่วนสาขา2นี่ก็จะมี32 SP นะครับ32 SP นะครับ ตัวเท่ากับ36นะครับ ราคา 260,000 คันนี้นี่ พี่น้องเลือกดาวน์ได้เลยนะครับ จะดาวน์10,000 20,000 30,000เลือกดาวน์ได้เลยนะครับ เพราะว่าไฟแนนซ์ให้เต็มที่อยู่ 260,000นะครับ คันนี้นะครับ ก็รถที่ เก็บงานเสร็จแล้วที่อู่นะครับ ก็จะเอามาจอดอยู่ที่สาขา2นะครับ พี่น้องจะเข้าไปดูที่อู่ก็ได้ หรือจะมาดูที่สาขา2ก็ได้นะครับ ดูได้ทั้ง2สาขา นะครับ รถก็มีเข้ามีออกนะครับ มีเข้ามีออกตลอดนะครับ ส่วน รายการอะไร นะครับ รายการอะไรนี่ พี่น้อง สนใจ อะไรจอห์นเดียร์ นะครับ อะไร อะไรนิวฮอลแลนด์นะครับ อะไรยันมาอะไรคูโบต้าคูโบต้าแท้คูโบต้าเทียบนะครับมีนะครับอะไรรถกระบะ หรือว่าจะเป็นกอง โซล่ากองน้ำมันเครื่องนะครับหรือจะเป็นแบต นะครับ ก็สอบถามได้นะครับเรามีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับหรือจะเป็นอะไรของ พวกโรตารี่ นะครับก็มีนะครับอย่างเงี้ยหมดเปิดลงมาเปิด อย่างนี้นะครับนี่คือเป็นชุดของใต้เบาะนะครับชุดใต้เบาะของรุ่น47แรงอันนี้เราก็มีสต็อก นะครับเราก็มีสต็อกหรือจะเป็นยางนะครับยางล้อหลังนี่เราก็มีสต็อกล้อหลังล้อหน้านะครับของ36นี่เราก็มีสต็อกนะครับ หรือจะเป็นยางตัวนี้นะครับกระจังหน้าสีดำนี้ก็มีสต็อกนะครับเรามีเกือบทุกชิ้นนะครับ เกือบทุกชิ้นนะครับพี่น้องก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ทางร้านสามารถส่งให้แล้วก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับทุกอย่างเลยนะครับพี่น้องก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกนะครับไม่ว่าจะเป็นแมคโคร หลายรายการนะครับเครื่องตัดหญ้านะครับเครื่องตัดหญ้าก็มีนะครับหรือจะเป็นโซ่ตัดเลื่อยไม้ก็มีฟิวนะครับมีหลากหลายรายการนะครับพี่น้องสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับอะไหล่แท้คูโบต้าก็มีนะครับ อะไหล่แท้ก็มี นะครับน้ำมันเครื่อง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ที่สาขา2ก็จะทยอยเอาเข้ามาจอดนะครับแล้วก็ที่อู่ก็มีเข้ามาที่อู่ก็มีนะครับพี่น้องไปดูที่อู่ก็ได้มาดูที่สาขา2ก็ได้อยากดูตัวที่เก็บงานเสร็จให้มาดูที่สาขา2นะครับสำหรับวันนี้นะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง ทุกท่านนะครับพี่น้องท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไปด้วยนะครับพี่น้องที่กดติดตามแล้วอย่าลืมไปกดกระดิ่งไปด้วยแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ